ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เปลี่ยนสีผมเสริมดวงมีจริง สวัสดีค่ะ อยู่กับฮิเดโกะในรายการ Lifelong Beauty with Carebeau วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าใครที่เป็นสายมูหรือว่าเพิ่งเข้าวงการเนี่ยต้องรีบมามุงเลย เพราะวันนี้ฮิมีสีผมมงคลเสริมดวงมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันมีครบทั้ง 12 ราศีกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนดวงได้ในครั้งเดียว สีผมเสริมดวง 12 ราศีมีอะไรบ้าง ไปดูกันสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ สีแรกที่อยากจะแนะนำเนี่ยนั่นก็คือสีเขียวค่ะ สีนี้จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะ แต่ถ้าใครกังวลว่าเฮ้ยมันจะเขียวไปหรือเปล่า แนะนำว่าสามารถทำเป็นเขียวแบบ ash green ก็กำลังดีเก๋ๆเลย ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสีม่วงนั่นเอง สีนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมาก อยากให้หน้าที่การงานเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมา ขายงานผ่านฉลุยเงินเข้าไม่ขาดมือ ต้องสีนี้เลย เรียกได้ว่าม่วงได้ทุกเฉดทุกโทนสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ขอบอกเลยว่าสีชมพูเนี่ยเป็นสีที่ช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูในโทนของพาสเทลหรือว่า pink beige นะคะ ก็น่ารักเก๋ๆไปอีกแบบ หรือใครจะ hot pink ก็ได้ แต่ใครนะคะที่อยากเปลี่ยนสีผมเรียกทรัพย์แบบรัวๆ เรียกได้ว่าเงินไหลมาเทมาเนี่ยต้องสีแดงแบบตัวแม่ไปเลยจ้า สีผมเสริมดวงราศีมีน ชาวราศีมีนนะคะ เหมาะกับโทนสีธรรมชาติอย่างสีน้ำตาลคาราเมลมากๆ เพราะว่าสีนี้นะคะจะช่วยขับให้หน้าเนี่ยดูสว่างสดใสมากขึ้น หรือถ้าใครที่อยากเติมสีสันขึ้นมานะคะ ขอแนะนำอีกสีหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสีฟ้าพาสเทลนั่นเองค่ะ ทั้งสองสีนี้นะคะ จะเรียกความปังทั้งในด้านการเงินการงานความรัก มาแบบจัดเต็มไปเลยค่ะสาว สีผมเสริมดวงราศีเมษได้แก่ สีบรอนซ์และสีส้ม สีแรกนั่นก็คือสีบรอนซ์สว่างนั่นเองค่ะ สีนี้เนี่ยทำแล้วจะช่วยให้รู้สึกมั่นใจแล้วก็ทันสมัยมากขึ้น และอีกสีหนึ่งนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเสริมดวงให้ปัง ขอแนะนำว่าให้ทำสีส้มแบบแซ่บๆไปเลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ สีที่จะเข้ามาช่วยเสริมดวงเรื่องความรักในปีนี้ ให้เจอเนื้อคู่ใจฟูฉ่ำๆนั่นก็คือสีเทานั่นเอง หรือถ้าใครที่เป็นสายอยากเรียกทรัพย์ รับทรัพย์ ลุ้นโชคหล่นทับแบบไม่รู้ตัว ก็ต้องสีน้ำเงินหม่นกันไปเลย สีผมเสริมดวงราศีเมถุนสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ต้องบอกว่าโทนสีเสริมดวงเนี่ยได้แก่โทนสีแดง เพราะว่าโทนสีนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เกินร้อย สามารถทำได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นสีแดงแบบฉ่ำๆหรือเป็นสีชมพูแบบตะโกนโทน sweet pinky รับรองว่าจึ้งสีผมเสริมดวงราศีกรกฎได้แก่สีเหลืองและสีน้ำเงินสำหรับชาวราศีกรกฎสีแรกที่อยากจะแนะนำที่จะช่วยให้หน้าที่การงานราบรื่นทำอะไรก็ผ่านฉลุยแนะนำว่าต้องเป็นสีเหลืองเท่านั้นค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะ ถ้าอยากจะเสริมความมั่นใจ พร้อมกับได้ใบหน้าที่สว่างไบรท์มากยิ่งขึ้น แนะนำให้ลองสีน้ำเงิน สีผมเสริมดวงราศีสิงห์สีที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นโทนน้ำเงินที่เป็นสีเทาๆหม่นๆหน่อยอย่างสี Ash Dark Blue ให้ความรู้สึกสุขุมนุ่มลึกค่ะ และอีกสีหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นโทนชมพูสว่างๆ ช่วยขับผิวหน้าก็เลิศเวอร์ รับรองว่าช่วยเสริมดวงราศีสิงห์เนี่ยให้ปังตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน สีผมเสริมดวงราศีกันย์ ได้แก่สีเทาหม่นและสีบรอนซ์เทาสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ สีผมที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและเสริมดวงให้ได้เนี่ยก็คือสีเทาหม่นและสีบรอนซ์เทาค่ะ เฉดนี้นะคะเป็นเฉดที่กำลังมาแรงมากๆ พอทำแล้วเนี่ยจะเข้ากับชาวราศีนี้สุดๆ ทำปุ๊บ Lucky in Game Lucky in Love ควบคู่กันไปอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ใครเนี่ยที่อยากเรียกทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา ต้องจัดสีส้มเป็นสีแรกเลยค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากโฟกัสเรื่องความรักอยากให้หัวใจเนี่ยได้รับความกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้าง แนะนำให้ทำสีชมพูหรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ สีผมปังๆที่จะช่วยเสริมดวงเรื่องความรักให้กับชาวราศีพิจิก ได้แก่สีม่วง หรือถ้าใครที่อยากจะโฟกัสเสริมดวงให้กับหน้าที่การงานการเงิน มี2สีให้เลือก ถ้าอยากได้โทน soft ๆก็แนะนำเป็นสีเทา แต่ถ้าอยากจะเติมสีสันให้สดใส ก็แนะนำเป็นสีเหลือง ปิดท้ายสีผมมงคลปีนี้กันด้วย สีน้ำตาลของชาวราศีธนูนั่นเอง อย่างโทนสี Milk Tea Brown หรือ Caramel Brown เป็นโทนที่ทำแล้วออกมาดูเป็นธรรมชาติ ให้ feel สวยหวานละมุนลูกคุณ แถมยังช่วยหนุนดวงให้ปังตลอดทั้งปีไปเลย แจกเทคนิคการทำสีผม trendy ไม่มีเอาละค่ะ หลังจากได้รู้สีผมมงคลกันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำสีไหนดี ถ้าทำสีทั้งหัวมันจะดูแบบแรงไปไหม วันนี้ฮิมีเทคนิคการทำสีผมโดนๆมาแนะนำให้รู้จัก รับรองว่าไม่ว่าจะทำสีไหนก็ถูกใจไม่มีโป๊ะอย่างแน่นอน 1. Underlight Underlight นะคะจะเป็นการย้อมสีผมไว้ใต้ชั้นผมอีกทีนึงค่ะสำหรับสาวๆที่อยากทำสีผมแสบๆแซบๆแต่ไม่อยากตะโกน วันไหนที่อยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ ก็แค่ปล่อยผมลงมา แต่ถ้าวันไหนอยากเป็นสาวมั่นสุดเปรี้ยว ก็เผยความแซ่บด้านในออกมาได้เลย 2. Front Streak เทคนิคนี้นะคะจะเป็นการเน้นย้อมปลอยผมข้างหน้านะคะ เทคนิคนี้เนี่ยถือเป็นเทคนิคที่น้อยแต่มาก ทำนิดเดียวแต่เปลี่ยนลุคให้ดูแซ่บสะดุดตาขึ้นมาได้ทันใจเลย 3. Ombre เทคนิคนี้นะคะจะเป็นการย้อมโดยไล่เฉดสีผม จากโทนเข้มไปอ่อน หรือจะอ่อนไปเข้มก็ได้ แต่ที่ฮิตๆกันส่วนมากเลยนะคะ จะเป็นการเน้นย้อมโทนสีเข้มที่เป็นโทนธรรมชาตินะคะ ไปหาโทนที่อ่อนหรือว่าสว่างขึ้น แถมยังเข้าได้กับทุกสีผิวเลย 4. ไฮไลท์ การไฮไลท์สีผมนะคะ ถือว่าเป็นเทคนิคการทำสีผมยอดฮิตตลอดกาลเลย เทคนิคนี้นะคะจะเป็นการทำสีเฉพาะช่อผมบางส่วน ให้สว่างกว่าพื้นสีผมนั่นเอง นาทีนี้ต้องบอกเลยว่า แค่ทำสีผมอย่างเดียวมันน้อยไป ต้องทำไฮไลท์ด้วยถึงจะปัง 5. บาลายาตเทคนิคนี้นะคะจะเป็นการวาดสีผมลงบนกึ่งกลางจนถึงปลายผม โดยผสมระหว่างโทนสีสว่างและโทนสีเข้มนะคะ เป็นการไล่สีผมได้อย่างลงตัว จะเห็นได้ว่าไม่มีรอยต่อของสีผมเลย และการทำสีด้วยเทคนิคบาลายาตนี้นะคะ นอกจากจะทำให้เราเนี่ยได้สีผมที่ดูสวยเก๋แล้ว ยังทำให้ลุคของเราเนี่ยออกมาสวยหรูดูแพงอีกด้วย แล้ววันนี้ฮิอยู่กับ Carebeau Biotin Hair Color Treatment ที่ช่วยเปลี่ยนสีผมพร้อมบำรุงด้วยไบโอติน อัลมอนด์ silk protein และวิตามิน B5 ช่วยให้เส้นผมและหนังศีรษะ นุ่มชุ่มชื้น ผมสวยเงางาม แถมยังช่วยล็อกสีผมให้สดใสยาวนาน Carebeau Pastel Hair Color Cream ให้ผมสวยหวานสีพาสเทล มีส่วนผสมของ rosehip oil ช่วยบำรุงตลอดการทำสี ให้ผมนุ่มลื่นเงางาม Carebeau Galaxy Hair Color Cream ให้สีผมสดใสดุจดวงดาวในกาแล็กซี่ มีส่วนผสมของผงไข่มุก ให้ผมเป็นประกายเจิดจรัสตลอดการทำสี และที่สำคัญทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ปราศจากแอมโมเนียยังมีกลิ่นหอมไม่ฉุนอีกด้วย จัดเต็มทั้งเรื่องสีผมเสริมดวง และเทคนิคการทำสีผมให้สวยเท่เก๋ขนาดนี้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนกับผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Carebeau เท่านั้น รับรองว่าชีวิตสดใสขึ้น 300%และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ คราวหน้าเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกแน่นอน กับ Lifelong Beauty with Carebeau ให้ทุกเรื่องราวคือความสวยงามตลอดไป